เมื่อวานชายคนนี้ยังเป็นแค่คนเสเพลที่เอาแต่ดื่มเหล้าเล่นพนันและทุบตีภรรยาแต่วันถัดมาเขากลับนำข้าวของมากมายกลับมาไม่เพียงแต่ซื้อเนื้อที่ปกติครอบครัวไม่กล้าซื้อกินเป็น10 กว่าชั่งยังซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ภรรยาและลูกสาวเพียงเพราะชายคนนี้ได้เกิดใหม่ชาติหนึ่งอาศัยประสบการณ์จากชาติที่แล้วเริ่มต้นชีวิตที่พลิกผันเพื่อชดเชยให้ภรรยาและลูกสาวขณะนี้เจ้าเจิ้นกัวเปลือยอกเดินอยู่ในห้องซ่งหวานชิงอายจนอยากจะหลบหน้าแต่ก็ไม่รู้จะเตือนเขาอย่างไรหลังจากแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเจ้าเจิ้นกัวคิดจะขึ้นเขาแต่เมื่อเห็นภรรยาหันหลังจัดเตียงให้ตนเองผมดำขลับมวยไว้ด้านหลังเผยให้เห็นลำคอขาวผ่องมองเห็นรอยจูบจางๆเขาคันยุบยิบในใจก้าวเข้าไปไม่กี่ก้าวก็โอบกอดเธอจากด้านหลังพบว่าแก้มเธอแดงก่ำเมียจ๋าทำไมหน้าเธอแดงล่ะเขากระซิบถามลมหายใจร้อนเผารถใบหูเธอซ่งหวานชิงตัวอ่อนระทวยบิดตัวปัดมือเขาออกอย่าเล่นหน้ากลางวันแสกๆเจ้าเจิ้นกัวไม่ใส่ใจทำหน้าหนาหยอกล้อเธอผมจูบเมียตัวเองมันผิดตรงไหนไม่ได้ทำผิดกฎหมายซะหน่อยซ่งหวานชิงอายจนหน้าแดงเร่งให้เขาวางตนลงเจ้าเจิ้นกัวเห็นเธอร้อนรนจึงต้องยอมแพ้กำชับให้เธอนำเนื้อไปให้แม่ยายหน่อยแล้วจึงออกจากบ้านขึ้นเขาไปซ่งหวานชิงพักอยู่ครู่ใหญ่จึงเริ่มรื้อผ้าปูที่นอนออกมาซักเธอย้ายเตียงเล็กของลูกไปไว้ที่ลานบ้านขณะกำลังจะซักผ้าปูที่นอนแม่ซ่งถือตะกร้าเดินเข้ามาซ่งหวานชิงรีบลุกขึ้นแม่คะแม่มาได้ยังไงคะแม่ซ่งวางตะกร้าลงมองดูเสื้อผ้าเก่าๆของเธอในตาแดงก่ำอุ้มหลานสาวขึ้นพลางพูดว่างานที่บ้านเสร็จแล้วเลยมาเยี่ยมลูกเธอมองไปรอบๆบ้านดินที่ทรุดโทรมในใจเต็มไปด้วยความเสียใจไม่น่าเห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้เลยแม่ซ่งตัดสินใจพูดว่าลูกรักแม่คิดดูแล้วถ้าลูกอยู่ต่อไปไม่ไหวจริงๆก็อย่าซะเถอะลูกยังสาวจะให้ชีวิตพังเพราะเขาทั้งชีวิตไม่ได้ซ่งหวานชิงตะลึงไปครู่หนึ่งก้มหน้าไม่พูดอะไรเธอนึกถึงวันที่เจ้าเจิ้นกัวแย่งเงินไปซื้อเหล้าสิ้นหวังจนคิดจะอุ้มลูกสาวกระโดดอ่างเก็บน้ำแต่ช่วงนี้เขาดูเหมือนเปลี่ยนไปแล้วไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นพนันทั้งยังซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ลูกแม่ซ่งเห็นลูกสาวลังเลคิดว่าเธอห่วงลูกจึงพูดว่าถ้าลูกอยากจะเอาลูกไปด้วยแม่ช่วยเลี้ยงได้แต่ถ้าจะแต่งงานใหม่มีลูกติดไปด้วยจะแต่งยากหน่อยซ่งหวานชิงส่ายหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวแม่คะตอนนี้หนูยังไม่คิดจะหย่าเขาดูเหมือนกำลังปรับปรุงตัวจริงๆค่ะแม่ซ่งเห็นแววตาเธอมีประกายในใจก็โล่งอกขึ้นบ้างแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เจ้าเจิ้นกัวเป็นหนี้กลัวว่าเธอจะวุ่นวายใจอีกเจ้าเจิ้นกัวอยู่บนเขากำลังคำนวณเงินสร้างบ้านคิดว่าอีก2 ปีข้างหน้ายังต้องอยู่ในหมู่บ้านต้องปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่เสียก่อนเขาไม่รู้เลยว่าแม่ยายกำลังเกลี้ยกล่อมให้ซ่งหวานชิงหย่าตอนเที่ยงแม่ซ่งยืนกรานจะกลับซ่งหวานชิงตัดเนื้อชิ้นใหญ่ตามไปแม่คะนี่เอาไปนะคะแม่ซ่งปฏิเสธพวกเจ้าเก็บไว้กินเถอะที่บ้านไม่ขาดสุดท้ายแม่ซ่งก็ไม่รับเนื้อไปถือตะกร้าเดินจากไป ซ่งหวานชิงยืนอยู่ที่ประตูมองแผ่นหลังแม่จนลับตาจึงกลับเข้าบ้านจางกุ้ยหลานเพื่อนบ้านข้างๆเกาะกำแพงแท้หัวไชเท้าดิบมาว่าเมื่อคืนพี่สะใภ้รองของเธอโดนพี่รองของเธอสั่งสอนร้องให้จนได้ยินกันหลายบ้านซ่งหวานชิงตอบรับไปอย่างขอไปทีจางกุ้ยหลานลดเสียงลงข้างนอกลือกันให้แซ่ว่าต้าเป่าลูกชายพี่รองของเธอไม่ใช่ลูกของพี่รองเธอหรอกเป็นลูกของพี่ใหญ่เธอต่างหากซ่งหวานชิงตกใจมากไม่อยากเชื่อว่าพี่ใหญ่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ตอนเย็นเจ้าเจิ้นกัวกลับมาดึกมากในบ้านยังเปิดไฟอยู่เขารำพึงว่าไฟฟ้านี่ดีกว่าตะเกียงน้ำมันเยอะซ่งหวานชิงยกกับข้าวที่อุ่นไว้แล้วออกมาเอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจวันนี้ทำไมกลับดึกจังเจ้าเจิ้นกัวปิดประตูหยิบบางอย่างออกมาจากตะกร้าอย่างระมัดระวังของที่เจอโดยบังเอิญตอนขึ้นเขาเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองหกล้มถึงได้เจอของดีชิ้นนี้ซ่งหวานชิงมองก้อนสีน้ำตาลดำบนโต๊ะถามอย่างไม่แน่ใจนี่คือเหอโสอูหรือเจ้าเจิ้นกัวไม่คิดว่าซ่งหวานชิงจะรู้จักเหอโสอูของแบบนี้ในชนบทยังมีคนไม่มากที่รู้คุณค่าของมันไม่อย่างนั้นบนเขาคงถูกค้นจนเกลี้ยงไปแล้วสมุนไพรอย่างเหอโสอูยังมีค่าไปอีก10 กว่าปีหลังจากอุตสาหกรรมการเพาะปลูกพัฒนาขึ้นของที่ปลูกเองจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ของป่าก็ยังคงหายากและมีค่าเขายิ้มกว้างดึงซ่งหวานชิงมากอดไว้ในอ้อมแขนจูบแก้มเธอเบาๆใช่แล้วนี่คือเหอโสอูพรุ่งนี้จะพาเธอและลูกไปขายของในเมืองแล้วก็ไปเดินเที่ยวด้วยซ่งหวานชิงพอได้ยินว่าจะพาลูกออกไปข้างนอกตัวก็แข็งทื่อนึกถึงเรื่องที่เขาเคยคิดจะขายลูกเงาในใจยังไม่จางหายเธอผละออกจากอ้อมกอดเขาปฏิเสธอย่างระแวดระวังลูกยังเล็กอยู่พวกเราไม่ไปดีกว่าคุณกินข้าวก่อนเถอะเจ้าเจิ้นกัวสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอตั้งใจจะพาเขาไปผ่อนคลายแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าหน้าหนาวด้วยแต่เห็นเธอระแวงขนาดนี้ก็รู้ว่าอดีตของตนทำให้เธอยากจะวางใจเขาถอดเสื้อเชิ้ตสกปรกออกใส่เสื้อกล้ามไปล้างหน้ากลับมาก็พบไข่เจียวกับเนื้อที่เหลืออยู่บนโต๊ะจึงถามว่าไข่มาจากไหนซ่งหวานชิงก้มหน้าตักแกงแม่หนูเอามาให้เมื่อเช้าค่ะเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องที่แม่เกลี้ยกล่อมให้หย่ากับเจ้าเจิ้นกัวนึกถึงตอนที่เคยไปขอเงินแม่ยายมาดื่มเหล้าในใจก็รู้สึกละอายคิดในใจว่าพรุ่งนี้ขายของได้เงินแล้วจะรีบคืนเงินเขาดึงซ่งหวานชิงมานั่งลงกินข้าวเร็วเข้าตัวเองก็หยิบหมั่นโถแป้งข้าวโพดมากินคำใหญ่ๆส่วนซ่งหวานชิงก็ค่อยๆกัดหมั่นโถแป้งผสมแอบมองเขาในใจหวังว่าเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปขณะกำลังกินข้าวมีเสียงตะโกนมาจากหน้าประตูพี่สี่ออกมาดื่มเหล้าเล่นไพ่กันสีหน้าซ่งหวานชิงซีดเผือดทันทีจ้องมองเจ้าเจิ้นกัวเขม็งเขาวางตะเกียบลงแล้วดึงเธอมากอดไว้ในอ้อมแขนเมียจ๋าเป็นอะไรไปซ่งหวานชิงกำเสื้อกล้ามเขาไว้ถามเสียงสั่นคุณจะไปดื่มเหล้าเล่นพนันอีกแล้วเหรอเจ้าเจิ้นกัวเข้าใจความกลัวของเธอจูบผมเธอเบาๆผมไม่ไป ต่อไปจะไม่ไปเล่นกับพวกเขาอีกแล้ว เขาปลอบเธอให้นั่งลงแล้วเดินออกไปที่ลานบ้าน คนสามคนที่อยู่หน้าประตูเห็นเขาออกมา เออลิ่วจือพูดจาแบบนักเลงหยอกล้อพี่สี่ พี่สะใภ้คงออกจากเดือนแล้วสินะ ทำไมไม่มาดื่มเหล้ากับพวกเราเลยล่ะ เจ้าเจิ้นกัวทำหน้าเคร่งต่อไปพูดจาระวังหน่อย ถ้าพูดไม่เป็นก็หุบปากไป อีกคนพูดไกล่เกลี่ย พี่สี่มันปากเสีย อย่าไปถือสาเลยไปกันเถอะ ไปดื่มเหล้ากันเจ้าเจิ้นกัวปัดมือเขาออก ต่อไปอย่ามาหาผมดื่มเหล้าเล่นไพ่อีก ทั้งสามคนมองหน้ากัน เออลิ่วจือไม่กลัวตายยังคงหยอกล้อต่อพี่สี่ โดนพี่สะใภ้กอดจนลุกจากเตียงไม่ได้เลยเหรอ ให้พวกเราลองบ้างสิ พูดไม่ทันขาดคำ เจ้าเจิ้นกัวก็เตะเข้าที่หน้าอกเขา จนเขาล้มลงกับพื้น เจ้าเจิ้นกัวก้าวเข้าไป ใช้เท้าเหยียบระหว่างขาสองข้างของเออลิ่วจือแล้วก้มลง ในตาดำขลับฉายแววดุดัน คราวหน้าถ้ายังกล้าปากพล่อยอีก กูจะเย็บปากมึงทั้งบนทั้งล่าง ไอ้ท่อนล่างของมึงก็จะหักด้วย พูดพลางเพิ่มแรงที่เท้า เออลิ่วจือเจ็บจนร้องลั่นพี่สี่ผมผิดไปแล้ว ต่อไปไม่กล้าพูดจาเหลวไหลอีกแล้ว อีกสองคนตกใจจนไม่กล้าเข้าไป แรงของเจ้าเจิ้นกัว ในยามค่ำคืนดูน่ากลัวเป็นพิเศษ พวกเขาเคยกลัวเขามาตั้งแต่เด็ก เพราะเวลาเขาสู้กับใครจะสู้แบบไม่คิดชีวิต แต่ครั้งนี้ความโกรธของเขายิ่งทำให้คนขนลุก เจ้าเจิ้นกัวไม่อยากให้ซ่งหวานชิง เห็นด้านที่รุนแรงของตนเอง จึงยกเท้าออกแล้วพูดเสียงเย็นชาไปให้พ้น ทั้งสองคนรีบพยุงเอ้อลิ่วจือจากไป เจ้าเจิ้นกัวลงกลอนประตูแล้วกลับเข้าห้อง ซ่งหวานชิงนั่งไม่ติดที่ พอเห็นเขากลับมาแววตาก็มีประกายขึ้นทันที เจ้าเจิ้นกัวโอบกอดเธอจากด้านหลัง จูบแก้มเธอเบาๆ เป็นอะไรไปจำผัวตัวเองไม่ได้แล้วเหรอ เขายื่นตะเกียบให้เธอ ตัวเองก็กินหมั่นโถแป้งข้าวโพดต่อ ซ่งหวานชิงถามอย่างไม่แน่ใจ คุณจะไม่ไปมั่วสุมกับพวกเขาอีกแล้วจริงๆ เหรอ เจ้าเจิ้นกัวกลืนหมั่นโถลงคอแล้วยิ้มรายงานคุณนายครับ ต่อไปไม่เล่นแล้วครับ รีบกินเถอะตอนกลางคืนยังมีงานหนักต้องทำซ่งหวานชิงไม่ได้ยินประโยคหลังชัดๆ ถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วเริ่มเคี้ยวช้าๆ เธอแอบมองเขา พบว่าท่าทางการกินของเขาดูสง่างามประกอบกับหน้าตาที่โดดเด่น ช่างน่ามองเสียจริง ตอนแรกที่แต่งงานกับเขานอกจากบุญคุณช่วยชีวิตแล้ว ก็เพราะรูปร่างหน้าตาเขาโดดเด่น หลังแต่งงานพฤติกรรมของเขาทำให้ความรู้สึกดีๆของเธอหมดไป แต่การเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ทำให้เธอเริ่มมีความหวังอีกครั้ง เจ้าเจิ้นกัวคีบไข่ชิ้นหนึ่งให้เธอ หยอกล้อว่าเมียจ๋ากินเร็วๆ เดี๋ยวบนเตียงจะให้มองจนพอใจเลยซ่งหวานชิงหน้าแดงก้มหน้ากินข้าว เขาจับมือเธอ พบว่าข้อนิ้วมือเธอแดงก่ำ ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้ขายของได้แล้วจะซื้อเครื่องซักผ้า หลังอาหารเย็นเจ้าเจิ้นกัวพาซ่งหวานชิงออกไปเดินเล่น เดินอ้อมไปทางหลังคอกวัวซ่งหวานชิงไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมาก พวกเขาเห็นสามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่ง ผู้หญิงกำลังต้มโจ๊กอย่างอ่อนแรง ผู้ชายยื่นแป้งครึ่งแผ่นให้เธอแล้วโกหกว่าตนเองกินแล้ว ผู้หญิงสงสารเขาอยากจะเอาแป้งให้เขา แต่ผู้ชายกลับยืนกรานให้เธอกินซ่งหวานชิงมองแล้วรู้สึกไม่ดีในใจ ขากลับจึงถามเจ้าเจิ้นกัวถึงเรื่องราวของคนแก่คู่นั้น เจ้าเจิ้นกัวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งไม่ได้พูดอะไรมาก เขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นในอนาคต จะกลายเป็นเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจ แต่ตอนนี้กำลังทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บป่วยของภรรยา เขาตัดสินใจจะให้ซ่งหวานชิงแอบช่วยเหลือพวกเขา ทั้งเป็นการทำบุญและปูทางสำหรับอนาคต เจ้าเจิ้นกัวคิดในใจ ชาตินี้จะต้องทำเรื่องที่มีความหมาย ไม่ให้เสียใจภายหลัง หลังจากเจ้าเจิ้นกัวต้มน้ำเสร็จก็ยกน้ำร้อนเข้ามาในห้อง แล้วแย่งถ้วยชามในมือซ่งหวานชิง เธอไปเช็ดตัวก่อน ที่เหลือผมทำเอง พูดจบเขาก็ถือถ้วยชามไปที่ห้องครัว ซ่งหวานชิงมองน้ำร้อนที่กำลังมีไอลอยขึ้นมา ในใจรู้สึกเหมือนไม่จริง เมื่อก่อนมีแต่เธอคอยปรนนิบัติเขา ตอนนี้กลับตรงกันข้าม เจ้าเจิ้นกัวล้างถ้วยชามเสร็จ ปิดไฟเข้าห้องล็อกประตูแล้วเปิดม่านเข้าไปในห้องด้านใน สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือซ่งหวานชิง เรือนร่างขาวผ่องดุจหยกของซ่งหวานชิง สายตาเขาถูกดึงดูดทันที ลูกกระเดือกขยับ ลมหายใจถี่กระชั้น เขารีบถอดเสื้อกล้ามออก เดินไปตรงหน้าเธอแล้วดึงเธอมากอดไว้ในอ้อมแขน ซ่งหวานชิงซบลงบนอกที่แข็งแรงของเขา แก้มแดงเรื่อ ทำอะไรไม่ถูกปล่อยให้เขากอดอยู่แบบนั้น เมียจ๋าอย่าทิ้งผมไปนะ ผมจะดีกับเธอเอง ในใจซ่งหวานชิงเกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นมา แต่ยังไม่ทันได้คิดอะไรมาก ทำได้เพียงปล่อยให้เขากอดแน่น สัมผัสความร้อนแรงและความรักอันลึกซึ้งของเขา